ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ อิ๊ดออดิโอ เทคนิค นะครับ มีเป็น Power Amp มือ สอง มาให้ได้ชมกันนะครับผม ตัวนี้เป็นของแบรนด์ DiNAVOX นะครับ เป็นรุ่น K หนึ่งพัน นะครับ Power Amp ตัวนี้ยังสวยนะครับ สวยมากเลยนะครับ การใช้งานปกตินะครับ เครื่องนี้เดิมๆนะครับ ขายอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูมาชมนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ในส่วนของด้านหน้านะครับ ก็เหมือน Power Amp ทั่วๆไปที่เราเคยเห็นกันเลยนะครับ ก็จะมีหูจับนะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์นะครับ สวิตช์ power on off นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชื่อรุ่นของเขานะครับ อันนี้ก็จะเป็น volume นะครับสอง channel นะครับ power amp ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟแสดงสถานะต่างๆนะครับ เป็นไฟ อี วี นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบรนด์นะครับ DiNAVOX นะครับ เหมือนกันนะครับผมพามาดูในส่วนของฝาหลังนะครับ ฝาหลังก็สวยๆนะครับ มีสกรีนตรงนี้ได้นะครับ DiNAVOX Audio นะครับ รุ่น ดี วี เค หนึ่งพัน นะครับ ตัวนี้สวยๆนะครับ สินค้าตัวนี้อยู่อำเภอบางปะอินนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เบอร์โทรผมนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง หก สาม หก เก้า นะครับอ่าเดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังนะครับ Power Amp ตัวนี้ก็เล่น สิบสอง นิ้ว สิบห้า นิ้วได้สบายๆนะครับ ข้างละสองนะครับผม แล้วนี่ก็จะเป็นในส่วนของด้านหลัง Power Amp นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพัดลมระบายอากาศนะครับผม อันนี้จะเป็นโหมดนะครับ มี Bridge Stereo นะครับอ่าแล้วก็ Parallel นะครับ มีอยู่ สาม โหมดนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Input กับ Output นะครับ อยู่ด้วยกันนะครับ ในส่วนของ Input นะครับ ก็จะมีให้ต่อเป็นแจ็ค อาร์ ซี เอ แล้วก็เป็นแจ็ค phone นะครับ แต่ถ้าเป็นในส่วนของต่อไปหาสายลำโพงนะครับ ก็จะมีเป็น Speakon แล้วก็แบบหมุนให้นะครับผมใช้งานได้แบบครบๆเลยนะครับ เป็นแบรนด์ DiNAVOX นะครับ มีฟิวแล้วก็มีอันนี้จะเป็นในส่วนของสายปลั๊กนะครับผม การใช้งานตัวนี้ก็ปกตินะครับผม ตัวนี้ขายที่ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม สินค้าอยู่อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เบอร์โทรผม ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง หก สาม หก เก้า นะครับ ก็สนใจอยากดูรูปเพิ่มเติมอะไรก็โทรสอบถามเข้ามานะครับ เดี๋ยวมา add ไลน์เดี๋ยวผมส่งรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะครับผม ใกล้ก็มาฟังเสียงได้นะครับผม สวยๆครับ ตัวนี้สวยๆเลย ขอบคุณครับ